ประวัติเขาเนี่ยแสบมากก็เขาแอบอ้างมาเขาก็ยังฉลาดไม่มากนะมันนักเลงมากอ่ะ
เออ
ขนาดข่มขู่อ่ะก่อนที่มึงจะเก็บกูกูก็ขอเก็บมึงก่อนก็แล้วกันนะ
<laughs>
เรื่องมิจฉาชีพใช่ไหมตอนนี้ก็รู้ตัวละได้ตัวแล้วเพราะว่าตำรวจเจออาชญากรรมนี่แบบ
ใช่ครับ
ประวัติเขาเนี่ยแสบมากเขาไม่ใช่เป็นบัญชีม้าที่แบบว่าโดยดึงชื่อไปใช้โดยไม่รู้ตัวไม่ใช่อันนี้คือมืออาชีพเลย
อืม
ใช่ฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวคงได้แต่ตอนนี้กำลังรอสาวอยู่
เออ
รอสาวทั้งยวงอยู่ฮะ
คือไม่ใช่แค่บุคคลคนเดียวใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ฮะพวกนี้ทำเป็นทีมนะหลายๆอย่างพวกนี้ทำเป็นมืออาชีพฮะ
แล้วคือแอบอ้างแม่จูนแม่จูนเครียดมากขนาดไหนครับ
ก็เขาแอบอ้างมาเขาก็ยังฉลาดไม่มากนะเพราะว่าเขาทำแล้วเขาก็ คือตำรวจฉลาดกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมีพวก
อืม
หมายเลขรหัสอะไรต่างๆพวกนี้เขาตามจับได้หมดนะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า
ครับ อืม
ยังไงพวกคุณทำไปนะฮะแต่ยังไงก็โดนแน่ๆอยู่แล้วตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขาจับได้วันหนึ่งหลายร้อยรายนะ
ครับ
ไม่ใช่มันเงียบๆจับไม่ได้พอมาถึงเป็นทีเปิ้ลนะจับได้ไม่ใช่นะฮะเขาจับได้ทุกวันนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันเยอะมากเนื่องมาจากมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรอกัน
เห็นว่าก่อนหน้านี้โดนข่มขู่ด้วย
ก็พอทันทีที่เรารู้ว่ามันเป็นช่องปลอมของเรานะฮะมันเป็นช่องหม้อแม่จูนที่
อา ครับ
ใน TikTok เราไม่มีหม้อแม่จูนเลยเพราะฉะนั้นพอมันเปิดชื่อช่องหม้อแม่จูนเราก็เลยให้ทีมงาน ทักไปปรากฏว่ามันทักมาจะซื้อเท่าไหร่คะจะนู่นจะนี่ส่งหมายเลขบัญชีให้โอนเรียบร้อยซึ่งเราไม่มีการโอน
อ๋อ
TikTok ไม่มีนะฮะ
ครับ
การโอนเข้าบัญชีบุคคลมีแต่ติดตะกร้าเท่านั้นคนก็ยังไม่รู้อ่ะยังเผลอโอนไปให้มันเยอะแยะไปหมดนะฮะอันนี้เราแม่จูนเขาก็เลยโทรไปเฉ่งเองพอโทรไปเฉ่งเองเท่านั้นแหละโอ้โหเขาตอบกลับมาเลยเดี๋ยวจะจ้างคนมาเก็บมันนักเลงมากอ่ะ
อืม เป็นยังไง แม่ เออ
ขนาดข่มขู่อ่ะ จ้างคนมาเก็บอะไรเก็บเงินจะบอกเขาว่าเก็บเงินแล้วทำไมต้องจ้างมาด้วยมือไม่มีเขามีแต่จ้างกันยิง
เออ
มันสำนวนคือการจ้างมายิง
แล้วอย่างงี้
เพราะ ฮะ
พี่ปงพี่เปิ้ลต้องระวังตัวอะไรกันเป็นพิเศษไหมมะจงแม่จูนอะไรอย่างเงี้ยน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่เปิ้ลว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปนะเพราะฉะนั้นก่อนที่
อืม
มึงจะเก็บกูกูก็ขอเก็บมึงก่อนก็แล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเจอกันนะฮะ
เออ